อาคมต้องห้ามอันดับหนึ่งตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนานกงฉี ในกลุ่มคนที่ยังไม่จากไปมีคนที่อายุมากหน่อยนึกออกทันทีอุทานว่าเป็นเขาหนานกงฉีหรือใช่แล้วเขาตายไปตั้งนานแล้วมิใช่หรือ ตอนนั้นหลัวเฟิงหวาสังหารเขาเองกับมือเหตุใดเขาเหตุใดเขายังมีชีวิตอยู่เย่หวังซีตะลึงงันยิ่งกว่าเดิมใบหน้าหล่อเหลางาขาวซีดริมฝีปากขยับน้ำตาคลอเบ้าสวัสดิ์ก็ส่ายหน้าถอยหลังพ่อพ่อบุญธรรมสวีซุงหลินมองเย่หวังซียิ้มน้อยๆพลางเอ่ยกับนางเสียวเยี่ยจือมาข้างกายพ่อบุญธรรมพ่อบุญธรรมไม่ทำร้ายเจ้าเจ้าอย่าได้คิดจะแตะต้องนางนะมีคนตะโกนขึ้นทันใดข้อมือของเย่หวังซีถูกคว้าไว้เขาหันไปในตาหนันคงซื่อเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไร้สิ้นสด แดงก่ำดุจโลหิตเย่หวังซีเจ้าไปอยู่ข้างหลังข้าสวีซวงเหลียนยิ้มหลานชายคนดีของข้านิสัยเจ้าเหมือนพ่อเจ้าเลยสักนิด เหมือนเพียงแม่เจ้าเจ้าหุบปากเลยเจ้าไม่คู่ควรเอ่ยถึงมารดาข้าเหตุใดข้าไม่คู่ควรสวีทรงเหลียนเอ่ยเสียงเนิบเจ้ารู้หรือไม่คนที่แม่เจ้าเคยชอบที่สุดมิใช่พ่อเจ้าแต่เป็นข้าฮะ เห็นความเดือดพล่านและขยะแขยงบนใบหน้าอันบิดเบี้ยวของหนานกงซื่อความคลุ้มคลั่งความเจ็บปวดแตกปะทุในดวงตาสวีซวงหลินกลับรู้สึกเพลิดเพลินคล้ายถูกความอาฆาตแค้นฝังลึกเข้ากระดูกเช่นนี้หล่อเลี้ยงเขาหัวเราะดังลั่นอย่างอดมิได้เพราะเจ้าทำลายชื่อเสียงข้าแย่งชิงทุกสิ่งไปจากข้าแต่นั้นแล้วอย่างไรสำนักรู้เฟิงสำนักรู้เฟิงที่ยังอยู่ในมือเขาเดินมาถึงยามตะวันลาลับแค้นข้าสิซื้อเอ๋อแค้นข้าพี่ใหญ่ <laughs> พวกเจ้าคิดว่าหนานกงฉีผู้อภัพในครั้งนั้นจะตายไปเช่นนั้นหรือคิดว่าข้าจะนอนในหลุมอย่างว่าง่ายมองพวกเจ้าลอยนวลเสวยสุขในโลกหยางแห่งนี้หรือรอยยิ้มพลันฉีกกว้างเพราะถ่วยน้ำลายตุ้ยฝันไปเถอะ เขาว่าพลางอ้อมไปหยุดอยู่ที่เบื้องหน้าหนานกงหลิวที่ลมหายใจรวยรินแต่ยังไม่ขาดหายขยุ้มอกเสื้อพี่ชายตนขึ้นมา ราวกับเป็นก้อนโคลนเหลวก้อนหนึ่ง สำนักรู้เฟิงอันรุ่งโรจน์ตกอยู่ในมือสวะเช่นนี้จะมีไปมีประโยชน์อะไรเจ้าสำนักหน้าขันเป็นถึงเจ้าสำนักกับถูกข้าปั่นหัวมาตลอดหลายปีข้าบอกว่าต้องการอะไรก็กระดกโตดเหมือนหมารีบไปหามาให้ข้าอย่างว่าง่ายเขาฉีกยิ้มพลางตบแก้มที่เกรอะกรังไปด้วยเลือดของหนานกงเหลียวยิ้มอย่างสนิทสนม แต่ว่าในแววตากระเปล่งประกายหน้าสะพรึงพี่ใหญ่เจ้ามันไอ้โกนปกเปียกใช้ไม่ได้เป็นสวะจริงๆเจียงซีเจ้าสำนักกูเย่เย่เอ่ยว่าสิ่งที่ท่านต้องการเพียงเพื่อทำลายสำนักรู้เฟิงมีรากฐานนับร้อยปีหรือ สวีทรงหลินหันมากระพริบตาปริบๆรากฐานร้อยปีหรือนั่นนับเป็นอะไร รากฐานพังทลายก็เริ่มต้นใหม่ได้เจ็ดสิบสองเมืองถูกเผาก็สร้างใหม่ได้มีเพียงยามที่หัวใจตายแล้วกลายเป็นเถ้าถ่านพอลมพัดมาก็ปลิวกระจายนั่นถึงจะสะใจเขาเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ยิ้มเจิดจ้าข้าจะทำลายหัวใจพวกเจ้าทั้งหมดความพูดนี้เอ่ยอย่างคลุมเครือ กอบกับใบหน้ายิ้มแย้มของเขายิ่งชวนให้สั่นสะท้านคนอื่นยังไม่ทันตอบสนองนานกงซื่อก็ระงับไม่อยู่อีกต่อไป แววตาเขาลุกโชนด้วยไฟนรกไร้สิ้นสุดเต็มไปด้วยเถ้าดำไหม้แห่งความสิ้นหวังในดวงตาคู่นั้นมีเพียงความแค้นเคืองและบ้าคลั่งไร้ความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่เสียงตีหยกดังขึ้นหมาป่าปีศาจสูงเท่าสามช่วงตัวคนพุ่งฝ่าออกมาจากป่ากระโดดมาอยู่ที่เบื้องหน้านั้นกงซื่อเขาพลิกกายขึ้นหลังมันยังไม่ทันนั่งให้มั่นเงาร่างก็โฉบพุ่งม่านทัวออกมาธนูเทพศาสตราเปล่งประกายเจิดจ้าปรากฏขึ้นในมือเขาพร้อมเสียงตะโกนแห่พระนานกงซื่อหนีบตัวหมาป่าปีศาจไว้มั่นควบขี่บนหลังมือร่างท่อนบนเหยียดตรง แขนน้าวธนูหยกม่านถัวใบหน้าลุกโชนด้วยไฟแค้นอันบ้าคลั่งลูกธนูสามดอกถูกปล่อยออกไปติดต่อกันทันทีพุ่งไปยังจุดสำคัญของสวีซวงเหลียนสวีซวงเหลียนยิ้มเอ่ยว่าซื่อเอ๋อเจ้าสุขสนนักเขาหลบลูกธนูสามดอกเห็นดอกที่สามจะหลบไม่พ้นแล้วกลับไม่ร้อนรนกระชากร่างปวกเปียกปังตายของพี่ชายตนขึ้นมาสกัดลูกธนูนี้ไว้ ถึงอย่างไรก็เป็นบิดาบังเกิดเกล้าต่ออีกฝ่ายจะโหดเหี้ยมใจทรามเพียงใดแต่สำหรับนานกงซื่อแล้วความผูกพันทางสายเลือดก็ยังคงเป็นวิสัยที่สลักลึกในกระดูกเขาเก่งขึงไปทางล่างเส้นเลือดที่ขมับเต้นตบๆกัดริมฝีปากอย่างแรงจนจมเคี้ยวเลือดอาบชุ่มเต็มปากยังจะเล่นกับอาอีกหรือไม่สวีสุนินกับเอ่ยอย่างเป็นกันเองด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอาจจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้านานกงฉีข้าจะฆ่าเจ้าเป็นเหล็กเป็นเล็กจะข่มขู่ใช้กำลังไปใหญ่น้ำเสียงผ่อนคลายว่ามือของสวีทรงเหรียญไม่เชื่องช้าแม้แต่น้อยเริ่มประมือกระหลานชายตนแล้วผ่านไปไม่กี่กระบวนท่าฝีมืออันดุเดือดร้ายกาจของเขาทำให้เหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญต้องตะลึงตาค้างถึงขั้นมีอดคิดไม่ได้มีหน้าครั้งนั้นที่นั้นกงหลิวรับตำแหน่งเจ้าสำนักรับจิตใจผู้เป็นน้องชายจึงบิดเบี้ยวอาคมและพลังวิญญาณของสองพี่น้องนี้ต่างกันราวฟ้ากับเหวเหมือนเมฆกับฝนแต่แท้ผู้เป็นพี่ชายไร้สามารถแม้จะถือรองเท้าให้น้องชายก็ยังไม่คู่ควรร้ายกาจนักครั้งนั้นนานกงหลิว ไม่ใช่นานกงหลิวครั้งนั้นนานกงฉีลักฝึกวิชาอาคมของพี่ชายเขาไม่ใช่หรือเหตุใดฝีมือเขาจึงยอดเยี่ยมเช่นนี้สูสีกับอาจารย์อันดับหนึ่งทีเดียวหลายคนที่เดิมคิดจะช่วยนานกงสือเข้าไปล้อมโจมตียามนี้ต่างยับยั้งกระบวนท่ายิ่งพวกรับรู้ได้ไวก็สัมผัสได้ว่าหายนะของสำนักรู้เฟิงครั้งนี้คงไม่อาจคลี่คลายได้และยิ่งฉวยโอกาสช่วงละมุนหันหลังเพ่นแนบสภาพจิตใจชนิดถ่ายทอดจากคนหนึ่งสู่คนหนึ่งอย่างรวดเร็วภายในช่วงระยะเวลาสั้นๆผู้ฝึกบำเพ็ญที่เดิมยังอยู่ที่นั้นต่างหลบลี้หนีหน้า แตกฉานสั้นเซนถึงขั้นไม่สนใจศิษย์พี่ซีพี่ศิษย์น้องร่วมสำนักที่ก่อนหน้าถูกทำเป็นหมากยังไม่ฟื้นคืนสติสัมปชัญญะกลับมา ภายในพริบตาในป่าล่าสัตว์ก็เหลือไม่กี่คนโมรานหันไปมองมีเพียงตนเองชูวันหนิงและเย่หวังซีที่ยังไม่ได้จากไปไม่ถูกยังมีเจียงสี และเย่หวังซีที่ยังไม่ได้จากไปไม่ถูกนะยังมีเจียงซีนี่เป็นเรื่องคาดไปถึงเจียงซีคือมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในไดล่าประมุขแห่งเกาะน้อยลินหลิงพ่อค้าหัวการค้าที่สุดในโลกทั้งยังเป็นผู้นำสำนักที่ใหญ่ที่สุดของโลกบำเพ็ญเพียรนอกจากนักรู้เฟิง คิดไม่ถึงว่าเขากลับยินยอมยุ่งเรื่องชาวบ้านที่ไม่เป็นผลดีเรื่องหนึ่งเจ้าสำนักเจียงเสียงสั่นเครือเล็กน้อยเสียงหนึ่งทำให้รานตกใจกว่าเดิมเขาหันไปมองไม่ครู่ตนกลับไม่ทันสังเกตเห็น ยังมีคนคนหนึ่งขดตัวอยู่หลังต้นส้มแม้สีหน้าจะซีดเซียวริมฝีปากสั่นริกแต่ยังคงฝืนไว้ไม่หนีไปเป็นหลีอูซินในฐานะผู้นำสำนักระดับล่างของโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงหลีอูซินกลืนน้ำลายใบหน้าสีเหลืองเหมือนแกรบมันแผลบเต็มไปด้วยเหงื่อเม็ดละเอียดมองคนที่เหลืออย่างลังเลบุกด้วยกันหรือไม่เจียงซีไม่ได้ตอบทันทีสายตากวาดมองคนที่เหลืออยู่จากนั้นเอ่ยน้ำเสียงเด็ดขาดเจ้าหมู่บ้านหลีท่านมากับข้าข้าจะไปช่วยหมากที่ยังไม่ได้สติเหล่านั้นท่านรับหน้าที่ขี่บีขี่กระบี่พาพวกเขาไปยังสถานที่ปลอดภัยได้ได้ได้ส่วนประจารย์ชูกับประจารย์โม่ชูวันนิงโม่หรานเจ้าไปช่วยหนานกงซื่อข้าจะซ่อมรอยฟ้าแยกก่อน แล้วจะตามไปช่วยเจ้าทันทีรอยฟ้าแยกนี้ไม่เหมือนกับที่ตำบลไฉเตียไม่มีผีร้ายนับร้อยพันถาโถมมีเพียงกระแสหินหลอมเหลวสีทองจากนรกด้วยเหตุนี้จึงไม่เป็นอันตรายเพียงแต่รอยฉีกขาดมีขนาดใหญ่ให้ชูวันนิงเป็นคนซ่อมแซมย่อมเหมาะสมกว่าโมรานสลายโลงหมื่นมนุษย์ของเจี้ยนกุยเพื่อฝึกบำเพ็ญที่เป็นหมากเหล่านั้นตัวอ่อนยวบลงกับพื้นเจียงซีสะบัดแขนเสื้อสีครามโปรยผงยานนับหมื่นประคับประคองคนที่อยู่ในสภาพอ่อนแอเหล่านั้นไว้ทันทีจากนั้นหันไปอูซิลินรบกวนท่านแล้วหลีอูซินอูซินดิ หลีอูซินพยักหน้าเรียกกระบี่เปล่งประกายสีเขียวเล่มหนึ่งออกมาร่ายอาคมกระบี่ที่เดิมมาทุกคนได้เพียงซ้อมสามคนพลันขยายขนาดหลายสิบชื้อลอยอยู่กลางอากาศจึงซีอุ้มคนเหล่านั้นขึ้นไปบนกระบี่ทีละคนสุดท้ายก็เสียเหมือนว่าอาวุธของหลีอูซินอาจรับเพิ่มได้อีกแล้วหลีอูซินพาไปไม่ได้แล้วคนมากเกินรอข้าไปเที่ยวนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมารับเจียงซีมองออกไปในที่ไม่ไกลแรงปะทะรอบด้านปะทุเป็นสะเก็ดไฟรุนแรงกระแสวิญญาณยิ่งแข็งแกร่งน่าสะพรึงมากขึ้นเรื่อยๆ ต้นส้มทั้งแถบหักโค่นวินาศสันตโรแม่นางก็แผ่ลามมาถึงตรงนี้เขาจนปัญญาก็มองเสมออย่างรังเกียจช่างเถอะท่านไปเถอะทิ้งสวะผู้นี้ไว้เดี๋ยวข้าจะพาไปเองกราบก็เรียกเสียงทุ้มหนักเสียหวงออกมาใต้ฝ่าเท้าเขาพลันปรากฏประกายสีน้ำเงินของกระบี่ยาวล้อมด้วยเงินกระบี่ กระบี่ประจำกายนามว่าเสี่ยหวงนี้ประณีตหรูหรายิ่งนักด้ามกระบี่เรียวเล็กลวดลายวิจิตรเพียงมองดูรู้ว่าน้ำหนักได้ไม่ดีนักแต่ก็ยังพอจะแบกสองคนไว้เจียงสีอุ้มเสี่ยเหมิงที่สลบสลายไม่ได้สตินึกถึงที่ก่อนหน้าเจ้าเด็กคนนี้เคยพูดจาโต้เถียงจาบจ้วงตนซ้ำยังเป็นบทของหวังปูหรนกับเสี่ยจ้งยงเขาก็ยากจะปิดบังความจริงชังความรังเกียจล้วนชายชัดบนใบหน้าหลีอูซินดูจากท่าทางเช่นนี้ของเจ้าสำนักเจียงไม่ใช่ว่าขี่กระบี่ไปได้กลางทางก็เลือกที่สูงสูงโยนปรุกน้อยแห่งยอดเขาสื่อเซิงลงไปให้ร่างแหลกเลี้ยวเป็นเนื้อบดลงนะมองรายยังไม่รีบไปอีกรีบส่งคนออกไปจากที่นี่จะได้กลับมาช่วยเหลือจางซีเอ่ยในหน้าอึมเครือไม่อาจสนักรู้เฟิงล่มสลายไปเช่นนี้ เทพสัตราทั้งสองเหินลมออกไปบรรทุกเหล่าผู้เยาว์ที่กระแสวิญญาณอ่อนแอจากไปไกล ขณะเดียวกันชูวันนิงผนึกรอยฟ้าแยกถึงช่วงสุดท้ายแล้วส่วนการต่อสู้ทางด้านพวกโมรานกับสวีซุงหลินค่อนข้างดุเดือดพละกำลังของโมรานแข็งแกร่งนานกงซื่อก็จิตสังหารแรงกล้าแม้อาคมของสวีซุงหลินจะสูงส่งแต่ก็ไม่อาจต้านทานภายใต้การล้อมโจมตีของคนทั้งสองครั้นเห็นว่าตึงมีสวีซุงหลินจึงตะโกนเรียกเยี่ยวังซีเยี่ยงจือเจ้ายืนทื่ออะไรอยู่อยากเห็นพ่อบุญธรรมเจ้าตายในมือของคนอื่นจริงๆหรือยังรีบมาช่วยข้าอีกเยี่ยวังซีกำหมัดแน่นสีหน้าเจ็บปวดร่างสั่นเทิมเบาๆว่าไม่ได้ถอยเข้าเข้าไปกลับถอยหลังไปทีละก้าวทีละก้าวเจ้าจะนิ่งดูได้จริงๆหรือเจ้าลืมแล้วหรือว่าตอนเด็กๆใครเป็นคนอุ้มเจ้ากลับมาจากป่าส้มเลี้ยงเจ้าจนเติบใหญ่ตั้งชื่อให้เจ้าไม่ใช่อะนางแท้พังทลายแต่เนื่องจากแข็งแกร่งมาตั้งแต่เล็กทั้งเจ้าสำนักและผู้อาวุโสล้วนนิ่งดูนางเป็นบุรุษเมื่อเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงเช่นในยามนี้นางจึงยืนหยัดตามวิสัยที่คุ้นเคยแผ่นหลังหยัดตรงแม้ใบหน้าจะแดงเป็นโลหิตแต่ก็ไม่แผดเสียงร้องไห้เหมือนแม่นางทั่วไปทว่าทั้งร่างกำลังสั่นคลอนเวลานี้ก็เพียงถูกสัมผัสเบาๆเส้นเอ็นและเนื้อหนังก็พร้อมหลุดล่อนจากกระดูกทลายลงมาเป็นดินโคลนสวีซวงหลินเห็นนางเป็นเช่นนี้ก็ลอบสะบัดออกมาแต่ก็ไม่ได้บังคับนางอีกหันไปต่อสู้กับสองคนนั่งอยู่เดือดยิ่งขึ้นกริ้งกังกริ้งเปรี้ยงปังกริ้งกริ้ง ดาบประจำกายในมือเขาพลันเปล่งเสียงโลหะเสียดหูออกมาอาวุธชั้นยอดของวังท่าเสี้ยแห่งคุนหลุนมิอาจต้านทานได้อีกแตกเป็นเสียงเสียงภายใต้การฟาดฟันของแซ่หลิวของโมรานหักสะบั้นตกลงบนพื้นโมรานเอ่ยเสียงเย็นเยียบท่านยังจะเอาอะไรมาสู้ได้อีกสวีซุงหลินเห็นท่าไม่ดียามนี้พลันยินเสียงกำมนาที่ราวกับหลงเหลือมาแต่บรรพกาลดังขึ้นเหนือศีรษะก็เงยหน้าทันใดเห็นชูวันหนิงซ่อมรอยฟ้าแยกเรียบร้อยแล้วท้องฟ้ายามราตรีเหนือป่าล่าสัตว์กลับคืนสู่สภาพเดิมอีกครั้งหินล้อมเลี้ยวที่ขาดการหล่อเลี้ยงจากกระแสวิญญาณของโลกอินแตกซ่านเป็นประกายสีแดงทองนับไม่ถ้วนล่องลอยไปทั่วราวกับแสงหิ่งห้อยในราวป่า ดวงดาว ร่างพราวเต็มท้องฟ้าชูวันหนิงเหาะลงจากท้องฟ้าราตรีชุดคลุมพิธีการสีเข้มของเขาสะบัดพึบพับท่ามกลางสายลมโหมกระหน่ำยิ่งขับเน้นใบหน้าขาวดุจเครื่องเคลือบและคิ้วตาหล่อเหลาหาใดเทียมแต่ถึงจะหล่อเหลาเพียงใดก็อาจบดบังรังสีสังหารที่แผ่ออกมาจากทุร่างเขาได้บัดซบสวีซุงหลินกัดฟันกรอดกรอดปรมาจารย์โม่คนเดียวก็พอแล้วยังมีปรมาจารย์ฉูมาเพิ่มอีกคนสองคนร่วมแรงทอดมองโลกบำเพ็ญเพียรผู้ใดปะทะตัวต่อตัวกับพวกเขาได้สวีซวงหลินถอยหลังหนึ่งก้าวหยิบมีดกรีดฝ่ามือตนเองทันทีเค้นโลหิตออกวาดอักขระบนหน้าผากตะโกนเสียงต่ำยังไม่มาช่วยข้าอีกหรือจะยื้อไปถึงเมื่อใดกัน จากนั้นก็ยกมือขึ้นกลางอากาศเล็บนิ้วมือพลันงอกยาวออกมาหลายชุนฉีกร่างของหลัวเฟิงหวา ที่นอนอยู่บนผิวทะเลสาบดังชั่วคว้าแก่นวิญญาณชุ่มโลหิตของเขาออกมายัดเข้ามาในอกเสื้อตนจากนั้นกระโดดถอยออกมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับคว้าร่างพี่ชายล้อแร่ปางตายสลายข่ายอาคมใต้ฝ่าเท้ากระโดดลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งดำดิ่งลงไปยังก้นทะเลสาบเมื่อหรานได้สติกลับมาทันทีที่ก้นทะเลสาบมีเทพสาตาผู้กุยที่ใช้เปิดรอยไฟแยกเมื่อครู่ปักอยู่สวีทรงเหรียญทักษะทางน้ำดียิ่งแหวกว่ายคล่องแคล่วรวดเร็วด้วยเท้าเปล่าที่ยังรากบุรุษสภาพต่างตายทั้งเป็นไปด้วยว่าดาบมั่วเตาสีดำมาเมื่อมใต้ทะเลสาบทันทีชั่วขณะเขาโผล่ขึ้นมาบนท้องฟ้าพลันปรากฏรอยแยกอีกครั้งคิ้วของชูวันหนิงเครียดขึงรอยฟ้าแยกหรือพระเอ่ยอย่างไม่แน่ใจรอยแยกนั้นเล็กยิ่งนักสูงเพียงหนึ่งช่วงตะโกนต่างจากรอยฟ้าแยกโลกปวดผีทั่วไปภายนั้นไม่มีพลังอินใดๆเล็ดลัดเล็ดลอดออกมาสวีซวงหลินสะบัดละอองน้ำทะยายกายขึ้นมามือหนึ่งกอดร่างพี่ชายมือหนึ่งถือปู้กุยกวัดแกว่งคมของเทพสตาลงเบื้องล่างปราณกระบี่แผ่ออกมาทันใดบีบคนทั้งสามที่หมายไล่ล่าเขาให้ชะลอฝีเท้าลงเล็กน้อยเขาฉวยโอกาสนี้หมุนควงตัวขึ้นไปเบื้องบนในรอยแยกเล็กแคบนั้นพระมีมืองดงามอย่างยิ่งยื่นออกมาคว้าแขนของสวีซวงหลินไว้แน่นประตูเป็นตายมิติเวลา ในชั่วประกายความคิดชูวันนิ้งพลันเบิกตากว้างเขาสงบนิ่งเยือกเย็นมาตลอดแม้เห็นกลหมากจนหลงก็ยังไม่ตื่นตระหนกเช่นนี้ทว่ายามนี้สีเลือดบนใบหน้าซีดเผือกมือกำหมัดแน่นใต้แขนเสื้อตกตะลึงเกินจะรับได้เมื่อรานคล้ายถูกเย็นครึ่งอ่างสาดศีรษะอะไรนะ นี่จะเป็นไปได้อย่างไรกันนี่คือหนึ่งในสามอาคมต้องห้ามที่แข็งแกร่งที่สุดล่ำลือกันว่าสามารถ ฉีกมิติเวการเวลาทำให้คนที่อยู่คนละมิติฝืนฟ้าฝืนชะตาปรากฏตัวพร้อมกันได้นี่คือสุดยอดอาคมต้องห้ามที่สาบสูญจากโลกแผ่นดินโลกบำเพ็ญเพียรไปนานแล้วประตูเป็นตายมิติเวลา จบตอนครับ